ขั้นตอนของการวิเคราะห์โครงการเนี่ยสิ่งแรกเลย คุณต้องจำลองเหตุการณ์ทั้งหมด จำลองเลยนะครับ ว่าทั้งหมดเนี่ยคุณจะทำอะไรอย่างไร ให้ครบถ้วนนะครับทุกมิติ คุณนั่งนึกจินตนาการเลยนะครับว่าโครงการของคุณเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้ ขายใครมองหน้าลูกค้าออกว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ครบถ้วน เมื่อคุณครบถ้วนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ คุณเอาตรงนั้นมาแปลงเป็นตัวเลขถามว่าเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าที่ ผมพลาดให้คุณว่าถ้าคุณจะสู้กับคู่แข่งเนี่ยคุณเอาแตกต่าง ความแตกต่างของคุณคืออะไร แล้วคุณแปลงตัวเลขให้ได้ หรือคุณจะเหนือกว่าคืออะไรแล้วแปลงเป็นตัวเลขให้ได้ นะครับมองภาพให้ชัดเจน ถ้าคุณแปลงเป็นตัวเลขไม่ได้เนี่ย ผมแนะนำว่าอย่าทำนะครับคุณใช้จินตนาการล้วนๆนะครับผมผ่านมาเยอะ พวกที่ใช้จินตนาการล้วนๆโดยไม่ยอมแปลงเป็นตัวเลข ผมยืนยันว่าคุณทำงานไม่มีความสุขหรอก แล้วคุณก็จะไปเสี่ยงเอาข้างหน้า ฉะนั้น ทุกเหตุการณ์ที่คุณจำลองขึ้น ไม่ว่าคุณจะจำลองว่าคุณจะทำทาวน์เฮาส์ที่เหมือนเขา แตกต่าง หรือ เหนือกว่า ต้องเป็นตัวเลขได้หมด ยืนยันนะครับตัวเลขไม่เคยหลอกใคร นะครับมีแต่จินตนาการเท่านั้นที่มนุษย์ชอบมีไบแอดอคติเข้าข้างตัวเองฉันจะรวยง่ายๆนะครับ ต้องเป็นตัวเลขเท่านั้นนะครับในการวิเคราะห์โครงการ การวิเคราะห์โครงการเนี่ยนะครับคุณต้องเลือกเลยนะครับว่าคุณจะทำโครงการอย่างไรในแต่ละช่วงเวลาไหนถามว่าการทำโครงการมีความแตกต่างไหม มีครับคุณถมดินหน้าฝน คุณจะได้อีกอย่างหนึ่งคุณถมดินหน้าร้อนคุณจะได้อีกอย่างหนึ่ง นะครับความคลาดเคลื่อนในเรื่องเวลาความคลาดเคลื่อนในเรื่องการต้องควบคุม คุณจำเป็นครับคุณต้องละเอียดนิดนึง นะครับคุณไม่ใช่นึกจะจินตนาการขึ้นมาโดยที่คุณไม่ยอมรับ นะครับอย่าลืมนะครับเมื่อกี้ที่ผมชอบใช้คำว่า อย่าเก่งเกินอย่ากล้าเกินในสิ่งที่มนุษย์เขาล้มเหลวกันมาแล้ว เพราะบางสิ่งบางอย่างคุณเอาชนะเขาไม่ได้ นะครับเพราะว่าคุณไม่ใช่เป็นคนเดียวที่ทำให้สิ่งนั้นมันเกิดนะครับมีข้อบังคับทางกฎหมายมีข้อบังคับเยอะแยะผมเคยเจอบางโครงการซื้อมาแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าทำไม่ได้ เพราะลูกบ้าน ที่เขาอยู่อาศัยอยู่ก่อนในชุมชนเดิมประท้วงไม่ยอมให้เขาออกอย่างนี้นะครับคุณก็ต้องเลื่อนเวลาไป เพราะอย่าลืมว่าที่ดินไม่ใช่สิ่งต่างๆที่คุณหยิบมาแล้วมาประกอบกัน ฉะนั้นผมเลยบอกว่าคุณจะต้องวิเคราะห์ให้ชัดเจนนะครับว่าคุณจะเลือกทำโครงการช่วงเวลาไหนอย่างไรอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับให้มันเหมาะสม เพราะเวลาคุณวางว่าถ้าหน้าฝนคุณถมดินลำบากปั๊บคุณให้ระยะเวลาเลื่อนไปสัก 2-3 เดือน 2-3 เดือนนั่นคือต้นทุนนะครับคุณต้องมาสะท้อนกลับในสิ่งที่คุณมอง เพราะว่าต้นทุนเวลาคุณซื้อที่ดินมาแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ค่าเสียโอกาสทางการเงินคุณเดินแล้ว นะครับผมจะพูดละเอียดขนาดนี้เลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่งั้นคุณจะมาคิดมาง่ายๆว่าฉันมีเงินเย็นฉันซื้อที่ดินแล้วฉันก็นอนรอได้ ไม่ใช่ครับนั่นคือการทำโครงการในลักษณะที่ นำพาตัวเองไปสู่ความล้มเหลว นะครับเรื่องนี้สำคัญนะครับการวิเคราะห์โครงการที่เราจะพูดกันต่อไปเนี่ยนะครับเราแนะนำเลยนะครับ ว่าคุณควรจะต้องวางสินค้าหลากหลายขึ้นคุณลองจินตนาการนะครับว่าถ้าคุณขายบ้าน3ล้านแล้วคุณสามารถทำบ้าน4ล้านได้ไหมทำไมผมแนะนำอย่างนี้ครับบ้าน3ล้านหรือ4ล้านสิ่งที่ผมต้องแนะนำอย่างนี้เพราะว่าเวลาคุณมาวางตัวเลขทางการเงินนะครับในการศึกษาความเป็นไปได้เนี่ยคุณจะพบเหตุการณ์ต่างๆเยอะแยะฉะนั้นคุณลองวางเผื่อไว้สักนิดนึง นะครับคุณไม่จำเป็นจะต้องทำถูกผมเจอง่ายเลยนะครับผู้คนที่ทำโครงการในโลกนี้ง่ายๆเลยนะครับทุกคนคือหนึ่งคือไปดูที่ดินมาเอาต้นทุนใส่นะครับผมชอบพูดกันง่ายๆว่าเอาราคาที่ดินบวกราคาค่าก่อสร้าง บวกด้วยต้นทุนในการพัฒนานะครับเท่ากับราคาขายซึ่งราคาขายต้องน้อยกว่าคู่แข่งในพื้นที่ 15% เขาขาย100ฉันต้องขาย 85 อย่างนี้มันไม่ค่อยเกิดหรอกครับในโลกนี้ ผมถามในมุมกลับกันสิว่าถ้าเขาขาย100แล้วคุณมีโอกาสขาย120นะครับแล้วคุณชนะกำไรมากขึ้นคุณจะไม่ทำหรอ คุณจะลืมนะครับเพราะว่าข้างหน้าน่ะมีเหตุการณ์ที่คุณจะไม่คาดฝันเยอะแยะ ถ้าคุณไม่เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ในลักษณะที่เป็นบวกกับตัวเอง นะครับ หรือคุณจะจินตนาการได้ไหมล่ะ ว่าโปรเจกต์ที่คุณบอกว่าเดือนละ5หลัง นะครับแล้วคุณจะขายมัน8หลังได้ไงต่อเดือน คุณลองถามตัวคุณเองดีว่า how to ทำอย่างไรล่ะถ้าฉันจะขายมันเดือนละ8หลังต่อเดือนทำอย่างไรคุณก็ลองท้าทาย นะครับเพื่อให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันออกมาเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับมีการทำงานในลักษณะซึ่งรัดกุมมีศัพท์คำหนึ่งที่พวกเราชอบใช้กันในเวลาเราเจอทำงานมุดฟีดที่ดินแปลงนี้ซื้อมา8ล้านสมมุตินะครับข้อจำกัดด้านที่ดินก็มีมากมาย ต้องใส่สะพานใส่เขื่อนใส่อะไรในพื้นที่ แล้วปรากฏว่าพอ8ล้านปั๊บออกมาแล้วราคา มันต้องขาย8ล้านเหมือนกันที่ดินกับตัวบ้าน แต่ในตลาดเขาขายแค่4ล้านแต่คุณบอกคุณจะซื้อให้ได้คุณก็มุดต้นทุนก่อสร้างอะไรของคุณไปเพื่อการซื้อที่ดินมันสำเร็จ อันตรายนะครับ หลายคนไปเสี่ยงเอาว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีในอนาคตถนนจะตัดผ่านบ้างละคู่แข่งจะหมดบ้างละ อันนั้นเป็นเรื่องข้อบวกที่จะเป็นข้อดีสำหรับคุณแต่ไม่ใช่มาเป็นการ วิเคราะห์โครงการในการที่คุณเอาที่ดินขึ้นมานะครับอย่าจินตนาการในแง่ดีนะครับ โลกนี้สิ่งที่ดีๆมันเกิดขึ้นก็ขอให้มันเป็นกำไรคุณ แต่มันไม่ใช่ในการสิ่งที่ดีเกิดขึ้นมันจะทำให้คุณทำโครงการที่คุณผิดมาตั้งแต่ต้นผมสรุปให้พวกคุณเห็นแล้วนะครับว่าเมื่อกี้ในการวิเคราะห์โครงการ ในเรื่อง Hawkeye มันจะจบตรงไหน แล้วมันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง นะครับเมื่อคุณเห็นอย่างนี้แล้วนะครับผมยืนยันนะครับคุณต้องดูคู่แข่ง นะครับคุณต้องเอาต้นทุนทุกอย่างมาใส่จินตนาการสิ่งใดมาเป็นตัวเลขให้ออกนะครับ สิ่งเหล่านั้นคุณจะมองเห็นเลยภาพเลยว่าคุณควรจะทำโครงการนี้ต่อไปหรือไม่หรือคุณจะต้องเดินต่อไป step ที่2เรียก step นี้ว่า sharp brain หรือสมองเพชรเดี๋ยวเราจะไปคุยกันตรงนั้นให้ละเอียดลึกซึ้งต่อไปนะครับ